นี่ผมก็ปล่อยอยู่ประมาณสองเดือน สองเดือนก็กว่าครับสำหรับ หน้าตัวนี้นะครับ เป็นปลานิลปลาตะเพียนปลาในครับผม ใหญ่ไวเหมือนกันล่ะครับเป็นปล่อยแบบกึ่งๆธรรมชาติ กึ่งเลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะครับ ช่วงปล่อยใหม่ๆก็ เอาอาหารเอาหยังประคองเพิ่นไปก่อนนะครับ ก็ให้อาทิตย์ละสี่ห้าเทื่อนะครับสำหรับช่วงเอามาปล่อยใหม่ๆประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพื่อ ปรับโครงสร้างเพิ่นให้เพิ่น มีโครงสร้างที่ตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะได้ ปลอดภัยจากปลาธรรมชาตินำนะครับแล้วก็จะได้หาอาหารได้กินได้เก่งนะครับ เพราะในนา ตัวนี้จะมีเป็นพวกไอ้จุดดีของในนาก็คือมีพวก หนึ่งนะครับพวกสาหร่ายพวกแหน และพวกตะไคร่น้ำแล้วก็พวกหญ้ายอดหญ้าอ่อนผักบุ้งนะครับ แล้วก็ กลางค่ำกลางคืนนะครับจะมีพวกไอ้ แมงไม้นะครับ ที่มาอยู่นำเขา แต่สำคัญนะครับไข่หอยเชอรี่นี่เพิ่นก็กินครับปลาเหล่านี้นะครับตอดกินเลยนะครับ นะครับ ถือว่า เป็นแหล่ง อาหารโปรตีนนะครับสำหรับปลาเลี้ยงง่ายครับผมสำหรับปลา บ่ได้จุกจิกหยังมากมายนะครับเหมือนเลี้ยง สัตว์อย่างอื่นนะครับ เพียงแต่ว่า เราต้องเขาต้องลดต้นทุนให้ได้นะครับถ้าลดต้นทุนได้หลายนะครับ เราก็ สบายใจนะครับ สำหรับเป็นแหล่งอาหารนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นปลา ฝั่งทางนี้นะครับ ให้เพิ่นมากินเรื่อยๆครับ มาชมฝั่งนี้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นน้อยหนึ่งหน่อยไล่ๆลงมานะครับ ลงมาจากฝั่งนั้นน้อยหนึ่งนะครับ ครับรุ่นน้อย สำหรับอาหารให้กินนะครับผมก็ให้อยู่ประมาณโล โลหนึ่งนะครับมื้อละโลนะครับก็บ่ได้ให้เพิ่นกินหยังหลายปานใดนะครับให้เพิ่นกินธรรมชาติไปนำส่วนหนึ่งนะครับ กินเพื่อให้เพิ่นโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเป็นตัวใหญ่ๆนะครับเนื้อหลายนะครับ นะบ่ซีเรียสปลาบ่เครียดนะครับเพิ่นก็ หากินเก่งครับ แล้วก็ นาก็บ่ได้ใช้สารเคมีหยังนะครับ ก็ใช้เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกเราธรรมดาครับอนุรักษ์ไว้ เป็นแบบโบราณนะครับก็พอได้พอมีปูมีปลาตามธรรมชาติแน่นะครับมีกบมีเขียดแน่พอได้ยินเสียง นะครับอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อปลอดสารเคมีนะครับ อ่ะ ก็เอาเอามาชม แบ่งปันกันพี่น้องเราพอได้เบิ่งนะครับผ่อนคลายไปนะครับ ถือว่าเป็นการให้รางวัล ชีวิตเจ้าของนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาพอได้เป็นแหล่งอาหารนำนะครับ ครับครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ